เราจะทำยังไงนะคะที่จะปลดหนี้ได้นะคะ โดยที่เรา ยังไม่มีรายได้เข้ามาเลยนะคะ ครูนกยูงเป็นอีกหนึ่งคนที่เคยเจอปัญหาแบบนี้นะคะครูนกยูงนะคะเป็นมนุษย์เงินเดือนค่ะเป็นมนุษย์เงินเดือนที่ทำงาน ในหน่วยงานราชการ มาเป็นเวลา 23 ปีแล้วค่ะทุกคน มาเป็นเวลา 23 ปีแล้วนะคะแล้วก็ เป็นหนี้มาตลอดเลยนะคะ เป็นหนี้มานานมากนะคะ23 ปีเป็นหนี้มาโดยตลอดเลยนะคะแล้วก็ไม่เคยที่จะออกจากวงจรหนี้นั้นได้เลยค่ะทุกคนเป็นเพราะอะไรคะ เป็นเพราะนะคะ เราไม่มีความรู้ทางด้านการจัดการเงินค่ะทุกคน ครูนกยูงไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับ การจัดการเงินของตัวเองค่ะ มีเงินเดือนค่ะทุกคน เงินเดือน ก็ใช้จ่ายแบบ ไม่ได้มีวินัย นะคะคือเงินเดือนออกมาแล้วเนี่ย ครูนกยูงก็เอาไปใช้จ่ายเลยค่ะ เอาไปใช้จ่ายเลยโดยที่ไม่เคยออมเงินเลยแม้แต่บาทเดียวไม่เคยออมเงินเลยค่ะ 10-20 ปีมานี้ไม่เคยออมเงินเลยนะคะแต่เมื่อวันหนึ่งค่ะ ครูนกยูงเป็นหนี้บัตรเครดิตนะคะ เป็นหนี้บัตรเครดิตหลายใบเลยนะคะแล้วก็ เครียดมากๆจิตตกนะคะถึงขนาดคิดสั้นบางคนก็อาจจะเคยได้ยินข่าวนะคะทุกคนว่า เป็นหนี้ ถึงจะเป็นหนี้ เยอะหรือหนี้น้อยนะคะ คนเราอ่ะโดยปกตินะคะเขาก็จะมีความเครียดนะคะเป็นหนี้ก้อนใหญ่ก้อนเล็กก็ช่างนะคะแต่วันหนึ่งเราหาเงินไม่ได้เลยนะคะเราหาเงินไม่ได้เลยเราก็มีอาการเครียดนะคะ และบางคนก็คิดสั้นค่ะและมีข่าวเยอะแยะมากมายที่ คิดสั้นฆ่าตัวตายนะคะครูนกยูงเองก็เคยเป็นหนึ่งในนั้นค่ะถึงได้เอามาพูดได้ในวันนี้นะคะเคยเป็นหนึ่งในนั้นที่เคยคิดสั้น เกี่ยวกับการเป็นหนี้นะคะ แต่เมื่อ วันหนึ่งนะคะเป็นโชคดี เป็นโอกาสดีๆที่ครูนกยูงนะคะได้มีโอกาสนะคะได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับทางด้านการเงินนะคะเกี่ยวกับคอร์สทางด้านการเงินเป็นคอร์สปลดหนี้กับคอร์สฟรีนะคะของโค้ชโอป้าอีสานนะคะไปเรียนที่หน้าเพจ ของโค้ชโอป้านะคะ มันทำให้ครูนกยูงเนี่ยเปลี่ยนนะคะเปลี่ยนความคิดใหม่เปลี่ยนวิธีคิดใหม่เลยค่ะทุกคน เปลี่ยนจากจุดที่เราไม่สามารถที่จะปลดหนี้ได้มาวันนี้เราเปลี่ยนวิธีคิดใหม่ สามารถให้ครูนกยูงเนี่ย เปลี่ยน การมีวินัยในทางด้านการเงินที่ดีมากยิ่งขึ้นและวันนี้นะคะ สามารถที่จะปิดบัตรเครดิตไปแล้ว2ใบดีไหมคะทุกคนดีไหมคะดีไหมดีไหมนะคะ ใครที่อยากจะมีผลลัพธ์แบบนี้นะคะก็ พิมพ์มาได้เลยค่ะว่าอยากจะมีผลลัพธ์เหมือนครูนกยูงจังเลยนะคะ มันต้องมีวิธีไหนบ้างล่ะที่จะทำให้ปลดหนี้ได้นะคะ เอาละค่ะมาเข้าเรื่องเลยนะคะ ทุกคนก็จะรอแล้วค่ะว่า จะทำยังไงนะคะ ข้อแรกเลยนะคะทุกคน ข้อแรกก็คือ เราจะต้องรวบรวมหนี้ของเราทั้งหมดนะคะบัตรเครดิตมีกี่ใบหนี้นอกระบบมีกี่ก้อนนะคะให้เรา เขียนใส่สมุดเลยค่ะอยู่เรียนมาแบบนั้นแล้วก็เอามาใช้จริงๆเขียนใส่สมุดเลยค่ะว่านะคะ เรามีหนี้เท่าไหร่นะคะ และก็ วางแผนค่ะทุกคนวางแผนว่าหนี้ก้อนไหนที่มีดอกเบี้ยมากที่สุด ให้เราหยิบออกมาแล้วก็พยายามปิดหนี้ตัวนั้นก่อนทันทีนะคะบางคนอาจจะบอกว่า อ้าวครูนกยูง แล้ว หนูจะเอาเงินตรงไหนไปปิด นั่นแหละค่ะเป็น วิธีที่สองเลยค่ะทุกคน วิธีที่สองนะคะก็คือการหารายได้เพิ่มนะคะทุกคน จากรายได้ที่เรามีอยู่สมมติครูนกยูงเนี่ยเป็นมนุษย์เงินเดือนใช่ไหมคะ มีเงินเดือน ก็สิ้นเดือนรับครั้งหนึ่งนะคะ และก็มันไม่พอที่จะมาใช้จ่าย กับหนี้ตรงจุดนี้มากเท่าไหร่นักนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยมีวิธีที่สองนี่แหละที่จะทำให้ทุกคน ออกจากวงจรหนี้ได้ก็คือเราต้องหารายได้เพิ่มค่ะ การหารายได้เพิ่มของครูนกยูงก็คือการขายของออนไลน์ค่ะทุกคนขายของออนไลน์ที่ไม่ต้องสต็อกสินค้าและก็ไม่ต้องใช้เงินมันมีอะไรบ้างนะคะทุกคนเชื่อไหมว่ามันมี วิธีหาเงินโดยไม่ต้องใช้เงินลงทุนนะคะก็คือ เป็นตัวแทนนะคะเป็นตัวแทนขายสินค้าเป็นตัวแทนขายเครื่องสำอางนะคะครูนกยูงก็เริ่มจากขายสินค้าโดยที่ไม่ต้องสต็อกแล้วก็ขายตรงนะคะทุกอย่างเลยค่ะที่มันสร้างรายได้ให้กับเรานะคะเป็นนายหน้านะคะขายประกันนะคะ หรือจะเป็นขายของที่แบบ เป็นเราที่ว่าเป็นแบบ drop ship ระบบ drop ship นะคะทุกคนอาจจะเคยได้ยินนะคะ เราขายของก่อนนะคะพอเราได้รับเงินมานะคะเราถึงจะโอนเงินตรงส่วน นั้นให้กับบริษัท ที่เรารับสินค้าเข้ามาขายนะคะนั่นก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะทุกคนสามารถที่จะทำได้นะคะทุกคนนั่นก็คือการสร้างรายได้ เพิ่มนะคะซึ่งจะทำให้เราเนี่ยมีรายได้เข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะพอมีรายได้เข้ามาเพิ่มมากขึ้นเราก็จะต้องแบ่งออมนะคะแบ่งออม ออกเป็น ส่วนๆนะคะว่าเราจะ เก็บส่วนนี้ไว้เพื่ออะไรเก็บส่วนนี้ไว้เพื่ออะไรเก็บส่วนนี้ไว้เพื่ออะไรนะคะครูนกยูงเก็บเงินส่วนหนึ่งไว้เพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวันค่ะทุกคน เงินที่ใช้จ่ายในชีวิตประจำวันมีอะไรบ้างนะคะก็จะมีค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตนะคะค่ากินอยู่นะคะค่าอาหารของเรานี่แหละค่าเดินทางการไปทำงานของเรานะคะต่างๆเหล่านี้รวมอยู่ในนี้หมดเลยนะคะทุกคนรวมทั้งจ่ายหนี้บัตรเครดิตด้วยนะคะ เราจึงจำเป็นจะต้อง ออมเงินส่วนนี้ไว้ต่อมาก็คือการออมเพื่อนะคะอาจจะเป็นการเรียนรู้นะคะครูนกยูงก็จะออมเงินตรงจุดนี้ไว้เหมือนกันนะคะว่า ครูนกยูงอยากเรียนคอร์สออนไลน์นะคะ ในแต่ละเดือนครูนกยูงก็จะ ออมไว้นะคะเดือนนี้ครูนกยูงอยากจะเรียนคอร์สนี้นะคะราคา950 บาทอย่างเงี้ยครูนกยูงก็จะออม ไว้ในกระปุกนี้นะคะมันจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนเราต้องทำตาม step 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 นะคะเราถึงจะมีวินัยในการจัดการในเรื่องการเงินของเรานะคะแล้วก็ข้อต่อมานะคะเราจะต้องนะคะ ทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่ายมันมีประโยชน์ยังไงคะนะคะ มันก็เป็นคำถามหนึ่งนะคะที่หลายๆคนถามเข้ามานะคะมันมีประโยชน์อะไรคะครู เพราะว่า เราจะทำไปเพื่ออะไร เพราะอะไรเราถึงจะทำนะคะตรงจุดนี้นะคะเราจะได้รู้นะคะว่ารายรับของเรามีเท่าไหร่ค่ะ รายรับของเรามีเท่าไหร่เราก็จะรู้ว่า เรารับมาเท่าไหร่ในเดือนนี้นะคะแล้วก็ รายจ่ายของเรามีอะไรบ้างนะคะเราจะต้องแจกแจงลงไปค่ะว่ารายจ่ายของเรามีอะไรบ้างนะคะครูนกยูงนะคะมีรายจ่ายเยอะมากเลยนะคะครูนกยูงก็จะลงรายละเอียดลงไปค่ะว่าซื้อแป้งซื้อพับซื้อลิปสติกซื้อ อะไรอะเครื่องสำอางอะไรพวกนี้นะคะมันเป็นรายจ่ายที่มันฟุ่มเฟือยค่ะ เราจะได้รู้ไงนะคะเราจะได้รู้ไงว่าเราใช้จ่ายแบบไหนเราใช้จ่ายฟุ่มเฟือยมา กาแฟที่มันราคาสูงนะคะเรากินกาแฟเดือนนี้ บางทีนะวันนี้3แก้วนะคะเดือนหนึ่ง30 วันเป็นเท่าไหร่ทุกคนลองคูณดูนะคะแล้วมันเป็นเงินเท่าไหร่นะคะตรงจุดนี้เองนะคะทำให้ครูนกยูงมา คิดแล้วค่ะว่า ฉันจะต้องเริ่ม ลดกาแฟลงแล้วนะคะจากที่เคยกิน3แก้วนะคะตอนนี้เหลือวันละ1แก้วนะคะและเงินตรงส่วนที่เรากินกาแฟฟุ่มเฟือยตรงนั้นเราก็มาเก็บออมค่ะทุกคน นะคะ ตรงนั้นมันเป็นจุดเล็กๆนะคะที่ทำให้เรา มองข้ามมองผ่านมันไปนะคะทุกคนเชื่อไหมคะว่าครูนกยูงนะคะ จุดเล็กๆตรงนี้ออมเงินวันละ5 บาท10 บาทตรงส่วนที่ครูนกยูงเคยฟุ่มเฟือยกับมันนะคะมาออมเงินนะคะตรงนี้เองนะคะทำให้ครูนกยูงมีเงินเก็บ และก็ตอนนี้ ครูนกยูงใช้เงินตรงส่วนนั้นนะคะ 2,000 บาทมาซื้อนะคะ สบู่นะคะเพื่อที่เอาไปจำหน่ายเนี่ยเพื่อจะ เก็งผลกำไรนะคะทุกคน กำไร เพียงก้อนละ 10-20 บาทนะคะทุกคนถ้าวันนี้คุณขายได้100ก้อนคุณก็ได้เงินแล้วนะคะคุณได้เงินเท่าไหร่นะคะลองคูณดูนะคะทุกคน นะคะไม่ใช่ว่าเราจะเก็บเงินตรงนั้นไว้เพื่อใช้จ่ายกับความฟุ่มเฟือยของเรานะคะแต่ครูนกยูงจะเก็บเงินตรงส่วนนั้น ไว้เพื่อต่อทุนนะคะ ซื้อสิ่งของที่เราจะเก็งกำไรได้โดยที่เรานะคะคิดเองค่ะว่าเราอยากขายอะไรบางคนอยากจะขายสิ่งของที่ตัวเองชอบนะคะ อาจจะขายเสื้อผ้าก็ได้ค่ะเราเก็บเงินส่วนนี้เพื่อไปซื้อเสื้อผ้ามาขายออนไลน์หรือว่าขายบนแพลตฟอร์มต่างๆนะคะขายหน้า Facebook ของเราก็ได้นะคะทุกคนทำได้แน่นอนค่ะแต่ว่า ทุกคนอาจจะ มองข้ามนะคะอาจจะคิดไม่ออกว่าฉันจะทำอะไรดีนะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันกันนะคะว่าจะขายอะไรได้บ้างจะทำอะไรได้บ้างที่จะทำให้เรามีรายได้ขึ้นมาได้นะคะและ วันนี้นะคะ ครูนกยูงอยากจะบอกว่าผลลัพธ์ดีๆแบบนี้แล้วก็ใครที่อยากจะมีผลลัพธ์ดีๆแบบนี้นะคะสามารถที่จะนะคะกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะสอบถามครูนกยูงได้เลยนะคะว่า จะทำยังไงได้บ้างนะคะที่จะทำให้คุณปลดหนี้บัตรเครดิตได้เหมือนครูนกยูงนะคะมันเริ่มต้นทีละ step step ได้นะคะถ้าใครคิดว่า นะคะที่จะ ปลดหนี้เหมือนครูนกยูงได้แบบนี้นะคะก็ ลองกดลิงก์หน้าโปรไฟล์นะคะแล้วก็กด นกยูงไว้นะคะถ้าวันนี้นะคะสรุปนะคะ ในที่สุดก็เจอสิ่งนี้นะคะก็คือปลดหนี้ บัตรเครดิตได้ภายในระยะเวลาเพียง3เดือนนะคะก็คือมีอะไรบ้างนะคะ อันแรกนะคะก็คือ การที่เรา ทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะทำบัญชีรายรับรายจ่าย นะคะทำเป็นประจำทุกวันนะคะทุกคนข้อที่2ก็คือการหารายได้เพิ่มนะคะการหารายได้เพิ่มนะคะจะทำให้เรารู้ว่าเรามีรายรับเข้ามาเท่าไหร่แล้วก็รายจ่ายที่ไม่จำเป็น มันมากเท่าไหร่นะคะมันสามารถที่จะลดได้ไหมนะคะลดค่าใช้จ่ายที่มันไม่จำเป็นลดลงมาได้ไหมนะคะทุกคนทำได้เชื่อสินะคะ ครูนกยูงเชื่อว่าทุกคนทำได้นะคะข้อต่อมานะคะก็คือการรวบรวมหนี้ค่ะการรวบรวมหนี้ บัตรเครดิตของเราหรือว่าหนี้นอกระบบของเรานะคะ รวบรวมแล้วก็วางแผนค่ะว่า เราจะใช้หนี้ตรงจุดที่ดอกเบี้ยมากที่สุดก่อนนะคะ เริ่มต้นใช้หนี้จาก ก้อนที่มีดอกเบี้ยสูงก่อนนะคะทุกคนตรงนี้สำคัญมากๆรวบรวมหนี้ที่ เป็นหนี้ดอกเบี้ยเยอะมากที่สุดก่อนนะคะแล้วก็พยายามทยอยปิดนะคะทุกคนปิด คือสมมุติว่าเราจะปิด บัตรเครดิตก้อนนี้ใช่ไหมคะ เราพยายามปิดโดยที่ว่าไม่ใช่ขั้นต่ำนะคะทุกคน สมมติขั้นต่ำ 1,000 บาทนะคะเราพยายามปิดประมาณสัก 2,000 ก็ได้นะคะ ปิดแบบนี้จะทำให้นะคะ เราปิดหนี้ได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะคะทุกคนแล้วก็ดอกเบี้ยก็มันจะไม่บานปลาย มันจะไม่บานปลายแล้วมันสามารถทำให้เราควบคุมนะคะรายรับรายจ่ายของเราได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะทุกคนนะคะ3ข้อนี้นะคะลองทำดูนะคะรวบรวมหนี้ที่มียอดดอกเบี้ยสูงที่สุดก่อนนะคะส่วนข้อที่2ก็คือการเพิ่มรายรับการ ทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะแล้วก็ข้อที่3ก็คือการ หารายได้เพิ่มนะคะ3ข้อนี้มันอาจจะวนนิดนึงนะคะแต่ว่า ทุกคนก็น่าจะจำได้นะคะทุกคน3ข้อนี้รับรองนะครูนกยูง รับรองเลยว่าปิดหนี้บัตรเครดิตได้แน่นอนเพราะว่าครูนกยูงทำมาแล้วนะคะทุกคน2บัตรเลยนะคะทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะครูนกยูงก็จะขอจบไลฟ์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันนะคะ ไลฟ์หน้านะคะทุกคนวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็วันอาทิตย์เวลา 18:30 น.เป็นต้นไปเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย